สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NT Journeys EP ยี่สิบแล้วนะคะ
ยี่สิบเนาะ
ตอนนี้เนาะเราอยู่ที่
Edinburgh Castle
ค่ะ Edinburgh สกอตแลนด์นะคะ มาเที่ยวอีกแล้วเนาะหลังจากที่ช่วงปีใหม่เนาะ
ก็มา
เรามาแล้วทีนี้มันแบบอะไรก็ไม่ได้เข้าเนาะวันนี้ก็เลยกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สถานที่แรกที่เราจะมาเที่ยวในวันนี้ก็คือ
เที่ยวกันไหนกัน
Edinburgh Castle นะคะ มันเปิดเก้าโมงครึ่งเนาะตอนนี้ประมาณเก้าโมงสิบกว่าละเออหลังจากคลิปที่แล้วเราไม่ได้เข้าเพราะว่าเราไม่ได้จองตั๋วมาแล้วมันแบบ sold out today เนาะรอบนี้ก็เลยกลับมาแก้ตัวใหม่นะคะ Edinburgh Castle เนี่ยถ้าเห็นจากข้างหลังเนาะกว่าจะเดินขึ้นมาได้ก็แอบเหนื่อยเนาะมันเป็นเนินนะคะ มันจะเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนเนินเขาไฟ Castle Rock
อืม
คำว่าเนินเขาไฟเนี่ยก็หมายถึงว่ามันเป็นภูเขาไฟที่เคยแบบดับไปแล้วอะไรเงี้ยเมื่อประมาณสามร้อยห้าสิบล้านปีก่อนนะคะเนาะก็จะเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนยอดเนินเขาพอใครมาสกอตแลนด์ก็ต้องมาเนาะ
ต้องมาที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอเวลา เข้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็มาต่อคิวเข้าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะปรากฏว่า
คนเยอะมากเลย
มันเยอะมากแล้วเขาก็มีงานอะไรไม่รู้เห็นตั้ง stadium สองข้างเนาะแต่คือสรุปว่าไม่ว่าจะมาหน้าไหนก็จะต้องจองตั๋วล่วงหน้ามา
เพราะว่าโซเอาโซเอาทะเลแล้ว
มัน มันเขียนว่า sold out today ตั้งแต่ยังไม่เปิดละแสดงว่าต้องจองมานะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยลมแรงมากๆเลยนะคะ เราก็จะขอพากย์เสียงทับสลับกับใช้เสียงจริงในคลิปไปด้วยนะคะ ที่ Edinburgh Castle เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อ เก้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราชก่อนที่จะเป็นปราสาทมันจะเคยเป็นชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่มาก่อนนะคะ แล้วก็พอเข้าสู่ยุคกลางช่วงประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย เขาก็ได้มีการสร้างป้อมปราการล้อมรอบขึ้นมา เอาไว้ป้องกันศัตรูนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นปราสาทในที่สุดมันก็เลยจะมีเหมือนเป็นแบบกำแพง แล้วก็มีปืนใหญ่อยู่เอาไว้ดูศัตรูนะคะ เราก็สามารถขึ้นมาดูวิวเมืองมุมสูงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ใกล้ๆกับจุดชมวิวนะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ National War Museum of Scotland ตั้งอยู่ พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็สงครามของสกอตแลนด์ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด จนถึงยุคปัจจุบัน เดินเข้ามาด้านในก็จะเจอกับรูปปั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพอังกฤษในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญในช่วงเวลานั้น เขาสร้างรูปปั้นนี้ขึ้นมาก็เพื่อแสดงความชื่นชมต่อการรับใช้จักรวรรดิอังกฤษของท่านจอมพลเอิร์ลเฮกนะคะ เดินออกมาจาก museum เนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตั๋วหมดเพราะว่าทัวร์เยอะมากๆ
ข้างหลังเรานะคะคือ Scottish Memorial Wall เนาะก็คือเหมือนเป็นอนุสรณ์สถานนะคะที่สร้างมาเพื่อเหมือนรำลึกเนาะให้กับ
ถึงใครคะ
ถึงทหารที่เขาเสียชีวิตในสงครามโลกนะคะ มันก็ไม่ได้เข้าไปเนาะแต่แค่ถ่ายข้างนอกก็สวยดีมีสวนอยู่ข้างหน้าด้วย แต่ว่ามันชอบมีคนปีนเข้าไปเนาะเพราะว่าคนเยอะมากเลย
ทัวร์เยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเดินเข้ามาใน Crown Square เนาะข้างหลังเนี่ยมันจะมี Royal Palace นะคะเหมือนคล้ายๆเป็นวังเนาะแล้วก็จะมีที่เก็บของสำคัญสำคัญที่ใช้ในพิธีขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์อะไรแบบนี้ ที่เห็นป้ายเหมือนแบบมีงูพันๆเนาะเหมือนสลิธีรินเลย
สลิธีริน
ข้างหลังนะคะเป็นโบสถ์เซนต์มาร์กาเร็ตแชปเปลเนาะเขาบอกว่าเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดใน Edinburgh นะคะ สร้างเพื่อรำลึกถึงควีนมาร์กาเร็ตเนาะใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เราก็อ่านไปพูดไปนะคะ เดินกันมาสักพักแล้วเนาะประมาณกี่ชั่วโมงเอ๊ะ ชั่วโมงสองชั่วโมงกว่านะรวมกินกาแฟ ก็มันก็มีอะไรให้ดูแหละ แต่ว่าเราอาจจะไปมาหลายที่แล้วเนาะก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ หรือว่าเราพยายามจะมาหลายครั้งแล้วพอได้เข้าจริงมันก็เลยแอบผิดหวังเล็กน้อยเนาะแล้วก็คนมันเยอะมากเลยดู
ไม่ค่อยแบบเราไม่สามารถจะเสพบรรยากาศได้อย่างเต็มที่
เออ ใช่ก็คือคนเยอะทัวร์เยอะไปนะคะ
แต่ก็สวยค่ะสวยบรรยากาศดี
แต่ก็สวยดี ก็ดีก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กเนาะถ้าเกิดมาเที่ยวก็ต้องมาแหละ อย่าลืมจองตั๋วล่วงหน้านะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
New College ค่ะครั้งที่แล้วเราก็มาเนาะเป็นบรรยากาศมืดๆอันนี้กลายเป็นแดดแดดนะ
ใช่เพราะว่าเรามาตอนซัมเมอร์
ใช่แต่ก็อย่างที่บอกไปว่า Edinburgh เนี่ยเป็นแบบ
ไม่
Festival City เนาะเป็นเมืองแห่งอีเวนต์เราก็จะเห็นอีเวนต์ตลอดทางมีป้ายมีอะไรติดในนี้ก็มีอีเวนต์เหมือนกันนะคะเหมือนมีซุ้มขายเครื่องดื่มแล้วก็มีเก้าอี้เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รูปครั้งที่แล้วเราก็จะไม่ได้รูปครั้งนี้เหมือนกันเพราะว่ามันมันถ่ายไม่ได้เนาะ
อันนี้เหมือนจะเป็นว่าขายเป็นฮอบาร์นะคะตรงนี้
ใช่ไม่รู้มันมี
เปิดเที่ยงครึ่ง
ไม่รู้มันมี festival อะไรเนาะเหมือนจะมีหลายงานอยู่อะเออ ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวที่ Princess Street Garden เนาะ Princess Street Garden เนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมือง
ค่ะ
Edinburgh เลยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่แบ่ง Old Town กับ New Town ออกจากกันเนาะ เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันเป็นแม่น้ำอืมแล้วเขาก็ถม ถมทำให้เป็นสวนสาธารณะแบบปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะไปหา มันมีจุดเด่นก็คือเหมือนเป็นอะไรนะ น้ำพุที่เป็นเหล็กหลอมแล้วก็เป็นรูปปั้นสวยงามเนาะถ่ายแล้วก็ฉากหลังจะเป็นปราสาท
อ๋อ
Edinburgh นะคะ เดินมาเจอ Ross Fountain แล้วนะคะ เป็นน้ำพุที่อยู่ข้างหลังเนาะ แล้วก็จะมีฉากหลังเป็น Edinburgh Castle นะคะ เขาบอกว่า
สวย
อันเนี้ยเป็นน้ำพุเหล็กหล่อที่นำเข้าจากฝรั่งเศสทั้งอัน
ทั้งเหรอ
ใช่ ไม่รู้ขนมายังไงเนาะ ที่ Princess Street Garden เนี่ยมันจะแบ่งเป็น East กับ West
อืม
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปทางโน้นอันนั้น East หรือ West ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือช่วงที่แล้วที่เรามาช่วงคริสต์มาสเข้าไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นตลาดคริสต์มาสแล้วเขา
ใช่
แต่ณวันเนี้ยมันก็มีอีเวนต์เหมือนกันเนาะ เป็นแบบ International
festival
Festival แล้วไม่รู้คืออะไรกัน
เทศกาลดนตรีสักอย่างเดี๋ยว
เออ ตอนที่เรานั่ง Uber มาวันแรกเขาก็ถามเนาะว่าแบบว่า you มา festival นี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่นะคะ
เออแต่เราก็งงเพราะเราไม่ได้ดูมาก่อน
นี่มีดนตรีสดละ เดินจากเมื่อกี้น่าจะเป็น West เนาะตรงนี้นะคะเป็น
อืม
East Princess Street Garden นะคะ ข้างหลังเราเนี่ยก็จะเป็น Scott Monument
เป็นอะไรเอ่ย
Scott Monument ก็คือตรงเนี้ยถ้าใครมาสกอตแลนด์เนี่ยก็ต้องมาถ่ายเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนหอคอยสูงๆใจกลางเมืองเลย จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น museum เนาะที่ตั้งรำลึกถึงเซอร์วอลเตอร์สกอตเขาเป็นนักเขียนชาวสกอตแลนด์นะที่มีส่วนช่วยในการแบบเผยแพร่ทั้งวัฒนธรรมหรืออะไรเงี้ยเรื่องราวกับสกอตแลนด์ให้เผยแพร่ไปทั่วโลกเนาะเหมือนที่บอกในคลิปที่แล้วว่าสกอตแลนด์เนี่ยเป็นเมืองแห่งนักเขียน
อืม อ่า
ก็จะมีนักเขียนเยอะเหมือน The Writer Museum ใช่ที่เราไป
ที่มันมีอ๋อใช่
หลังจากที่นั่งเล่นในสวนกันสักพักแล้วนะคะ เราสองคนก็เดินมาที่ถนนวิกตอเรียสตรีทกันต่อ บรรยากาศรอบนี้เนี่ยแตกต่างจากช่วงหน้าหนาวเลยนะคะ แดดแรงแล้วก็คนเยอะมากๆ จะมีพวกโชว์เปิดหมวกแสดงอยู่ตลอดทางเลย ใครที่อยากมาถ่ายรูปก็แนะนำให้มาเช้าๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้รูปแน่ๆ เราสองคนแวะมากินอาหารกันที่ร้าน Mussel and Steak Bar เพราะว่าติดใจจากรอบที่แล้ว เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะคะ ดื่มแอลกอฮอล์กันแต่หัววันเลย แน่นอนว่าเมนูที่พลาดไม่ได้เลยก็คือหอยนางรมสดนั่นเอง สั่งชุดใหญ่มา สิบสอง ตัวสดมากๆ แล้วก็ครั้งนี้เรานั่งเป็น outdoor นะคะ บรรยากาศคึกคื้น มีงานแสดงโชว์ให้ดูด้วย แต่ว่าแดดแรงมากๆ อีกเมนูหนึ่งที่เราตั้งใจมากินกันก็คือ Cullen soup นะคะ ยังอร่อยเหมือนเดิมเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีlinguine seafood นะคะ ในจานก็จะมีหอยแมลงภู่หอยตลับกุ้งแล้วก็ปลาหมึกอร่อยมากๆ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง Holyrood Park เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราสองคนมาเที่ยวตอนช่วง winter ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลมแรงมากๆ ตัวแทบจะปลิวเลยก็เลยขึ้นไปไม่ได้นะคะ รอบนี้เนี่ยก็เลยกลับมาใหม่อีกทีในช่วงซัมเมอร์ บรรยากาศช่วงนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากครั้งที่แล้วเลยนะคะ จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมีรถขายไอติมอยู่ด้วย อากาศกำลังดีเลยทำให้มีคนมาปิกนิกเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ดูจากสภาพในคลิปก็จะเห็นว่าถึงแม้จะเป็นช่วงซัมเมอร์แต่ลมก็แรงมากๆ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าเราสองคนเนี่ยจะขึ้นไปถึงยอดเนินเขา Arthur's Seat กันหรือเปล่า จุดที่เราจะขึ้นไปชมวิวนะคะ เรียกว่า Arthur's Seat ซึ่งเป็นยอดเนินเขาที่อยู่ในอุทยาน เราต้องเดิน trekking ขึ้นไปนิดนึง สภาพทางเดินก็ตามที่เห็นเลยค่ะ มีความชันแล้วก็เป็นหินเนื่องจากว่าเคยเป็นเนินภูเขาไฟมาก่อน ระหว่างทางก็จะมีวิวสวยๆให้เราได้แวะดูตลอดเลยนะคะ ขึ้นมาได้นิดนึงก็เริ่มจะเห็นวิวเมือง Edinburgh มุมสูงแล้วค่ะ ทางเดินเนี่ยชันแล้วก็หินเยอะมากๆ ใครที่ร่างกายไม่ฟิตเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ขึ้นไปนะคะ ส่วนคุณติ้มอดีตนักวิ่งเทรลของเราเนี่ยก็วิ่งขึ้นได้สบายๆเลย ดูจากต้นไม้ก็จะเห็นนะคะว่านอกจากจะชันแล้วลมก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ตัวแทบจะปลิว เดินมาได้ครึ่งทางแล้วเริ่มมองเห็น Arthur's Seat ซึ่งเป็นยอดเขาแหลมๆอยู่ไกลๆแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินขึ้นมาเกือบจะถึง Arthur's Seat ละ
อีกแค่สิบเมตรเท่านั้น
อีกนิดเดียว แต่ว่ามันเป็นเป็นเหมือนเป็นหินเลยอะเนาะก็อย่างที่บอกมันเป็นยอดเนินเขาไฟอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ขึ้นไปไม่ได้ละเพราะคุณติ้มใส่กระโปรงด้วยเนาะ บนนี้ก็วิวสวยมาก
เราสงสารคนข้างล่างนะ เดี๋ยวเขาจะเห็นวิววิวอย่างอื่น
คือบนเนี้ยก็วิว ก็อากาศดีเนาะแต่ใครที่แบบร่างกายไม่แข็งแรง แล้วก็เดินขึ้นทางชันไม่ได้อะไรเงี้ยก็แนะนำว่าไม่ต้องขึ้นมาเพราะว่าเหนื่อยมากๆมากๆมากๆแต่เราก็ขึ้นมาถึงแล้วเย
ส้นุกมากงับ
หลังจากที่เราไปเป็นผู้ประสบภัย
ที่ไหนงับ
ที่ฮอลลีวูดพาร์คมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเดินเล่นที่ Cockburn Street กันอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่ารอบก่อนมาเนี่ยมันเป็นไว้แบบคริสต์มาส ตอนนี้ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มกว่านะคะ ยังมีแดดอยู่เลยไม่มืด เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวช่วงซัมเมอร์ข้อดีมันก็จะอย่างนี้แหละเนาะ แต่ว่าคนเยอะ
ใช่ค่ะ
เยอะมากจริงๆ
เยอะแยะ
เป็นไงบ้างคะ หน้าซัมเมอร์ถนน
ก็คนก็เยอะค่ะ แล้วก็มันไม่มีไฟเนาะ มันมีธงเหมือนเดิมไอ้ที่เราเห็นมันตอนหน้าหนาวค่ะที่แต่ว่ามันไม่มีไฟเป็นดอกเป็นดวงเหมือนทุกที
เออ ชอบหน้าหนาวมากกว่าเนาะ
ใช่ชอบหน้าหนาวแต่อันนี้ชอบเพราะว่ามันมืดมืดมืดช้าแค่นั้น
มืดช้า โอเค
แต่คนก็เยอะมากเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่สองของการเที่ยวที่ Edinburgh ของพวกเรานะคะ ดูจากสภาพทรงผมก็น่าจะรู้ได้เลยว่าลมแรงมากๆ แรงกว่าเมื่อวานอีก การเดินทางทั้งหมดใน Edinburgh ของเราสองคนจะใช้ tram กับรถบัสเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็สามารถซื้อได้ที่ตู้นี้เลย ตั๋วก็จะมีสองแบบให้เลือกนะคะ เป็นตั๋ว tram ขาเดียว หรือว่าตั๋ว tram และบัสแบบเหมาตลอดวัน ถ้าเป็นแบบเหมาเนี่ยก็จะตกคนละ ห้าจุดห้า ปอนด์ กดจิ้มเลือกแล้วก็ใช้บัตรเครดิต tap จ่ายเงินได้เลยค่ะ เก็บตั๋วไว้ให้ดีๆเลยนะคะ ถ้าเป็น tram เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะสุ่มตรวจ แต่ถ้าเป็นบัสเราก็จะต้องโชว์ตั๋วก่อนขึ้นรถทุกครั้งค่ะ การเดินทางก็ไม่ยากเลย เปิด Google Map ดูสถานีที่ต้องขึ้น แล้วบนจอก็จะมีข้อมูลบอกครบ ทั้งสถานีแล้วก็ระยะเวลารอรถค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่ Circus Lane กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะอยากรู้ว่าบรรยากาศในช่วงซัมเมอร์จะเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังก็จะเห็นนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีดอกไม้ประปรายนิดหน่อย แล้วก็มีแดด แตกต่างจากช่วงหน้าหนาวที่จะครึ้มๆหน่อย แต่ที่เหมือนกันก็คือลมแรงแล้วก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมาเที่ยวหน้าไหนก็ต้องเตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ
เดินมาจาก Circus Lane ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาที่
ดีนวิลเลจ
Dean Village กันนะคะ คือรอบนี้ Google มันชอบพามา
ย้อนแย้ง
ย้อนย้อนหลังเนาะ ตอนไปที่ Circus Lane ก็เข้าข้างหลัง ตอนมา Dean Village ก็เข้าข้างหลังเหมือนกัน เพราะครั้งที่แล้วเราเดินจากในหมู่บ้านมาเนาะ
ใช่ปกติอะต้องนั่งรถมาตอนนี้ก็งงว่าทำไมฉันต้องเดินมา
ค่ะ ก็สิ่งที่แตกต่างจากหน้าหนาวก็คือแม่น้ำเนาะ อันนี้น้ำใสสะอาดแล้วตอนนั้นมาน้ำแบบเป็นโคลน เออ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปนะคะ ข้างหลังเราเป็น
แม่น้ำอะไร
Water of Leith เนาะ จริงๆมันก็มีทางที่ให้เราเดินชมธรรมชาติได้ ตอนเรามาครั้งนั้นมันอึมครึมน้ำก็ไม่สวยแล้วรอบนี้ก็สดใสขึ้นนะคะ จากทางเดินข้างบนนะคะ ลงบันไดมาเนาะ มันก็จะทำให้เราได้มาสัมผัสกับแม่น้ำอย่างใกล้ชิดเนาะ
แม่น้ำชื่ออะไรนะ
Water of Leith แต่ว่าน้ำตกบ้านเราสวยกว่า
<laughs>
จุดนี้นะคะ ที่เรามาถ่ายครั้งที่แล้วเนาะ พอมันเป็น winter ปุ๊บใบไม้มันร่วงมันก็จะเห็นสะพาน แล้วก็เห็นไอ้ตรงที่เป็นเนี่ย mirror เรา
เป็นสะพานอืมเป็นตึก
ใช่ แต่ว่าพอเป็นนั่นนี้ปุ๊บ
ต้นไม้บังหมด
เขียวชอุ่ม ต้นไม้บางก็ได้เป็นอีก feel หนึ่งนะคะ อันไหนสวยกว่ากัน
สวยคนละแบบค่ะ
เดี๋ยวลองถ่ายรูปเทียบกันดูเนาะ
ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่สะพานซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ ลมก็เริ่มกลับมาแรงขึ้นอีกแล้ว ตรงจุดนี้เนี่ยถ้ามองออกไปก็จะมองเห็นหมู่บ้านซึ่งมีความน่ารัก ให้ความรู้สึกเหมือนกับหมู่บ้านฮอกมีดในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เจ เค ในการเขียนด้วย ตอนนี้เนี่ยคนก็เยอะมากๆ ถ้าใครอยากได้รูปก็คงจะต้องมาเช้าๆหน่อยนะคะ
ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ข้ามมาฝั่งนี้นะคะเนาะถ้าเกิดว่าเดินจากสะพานเมื่อกี้มาฝั่งบ้านที่เป็นสีๆเนี่ยมันก็จะมีแม่น้ำแล้วก็มีตึกให้ถ่ายรูปแบบน่ารักมากเลย สวยดีเขาแนะนำให้ข้ามมาด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ เดินชมบรรยากาศเนาะ
ใช่แล้วก็เหมือนตรงนั้นอะเป็นไอ้ที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตเนาะเดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายกันดู
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โบสถ์เซนต์แมรี่นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่อยู่ไม่ไกลจากดีนวิลเลจ เดินมาประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลมแรงมากๆ ดูจากสภาพผมก็คือไม่ไหวแล้ว โบสถ์เซนต์แมรี่เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ มีจุดเด่นก็คือยอดแหลมสามยอดที่มีความสูงถึง เก้าสิบ เมตร ทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้จากหลายๆจุดใน Edinburgh เลย ส่วนการออกแบบก็จะเป็นสไตล์นีโอกอธิกนะคะ สวยงามมากๆ สถานที่ที่เราอยู่กันตอนนี้คือเนินเขาคาร์ตันฮิลนั่นเองนะคะ บนนี้ก็จะมีจุดที่น่าสนใจหลายที่เลย อย่างด้านหลังเราสองคนตรงนี้ก็จะเป็น National Monument หรือว่าอนุสาวรีย์แห่งชาติของสกอตแลนด์ ตอนแรกเขาก็ออกแบบไว้ว่าจะสร้างให้เหมือนกับวิหารพาร์เทนอนในกรุงเอเธน แต่สร้างไม่เสร็จก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะสร้างไม่เสร็จแต่ก็สวยแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมเหมือนกันนะคะ คาร์ตันฮิลเนี่ยเป็นเนินเขาเตี้ยๆ แต่สามารถมองเห็นวิวของเมือง Edinburgh ได้หมดเลย ทั้ง Old Town New Town หรืออย่าง Arthur's Seat ที่เราพยายามเดินขึ้นไปกันเมื่อวานก็มองเห็นได้จากตรงนี้เหมือนกันค่ะ ส่วนจุดนี้เนี่ยเรียกว่า Dugald Stewart Monument เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างเพื่อรำลึกถึงนักปรัชญาชาวสกอตคนหนึ่ง ยิ่งเวลาผ่านไปลมก็ยิ่งแรงมากขึ้นเรื่อยๆเลย สังเกตได้จากต้นไม้กับผมของคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ตัวแทบจะปลิวเลยค่ะ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยเราสองคนก็จะขอปิดคลิปกันที่บนยอดเนินเขาคาร์เตอร์ฮิลแห่งนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถย้อนกลับไปดูใน อี พี ที่สิบสามของเราได้ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปของเราพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้ามาดูคนก็ดูคลิปแมวก็ได้ค่ะ บ๊ายบาย